กลางมา
อืม
มาแต่อยุธยามาลง
เปลี่ยนเพราะว่าทหารเขาบ่มีข้าวเจียวยามนี้ข้าวปังเขาแล้วแล้ว
สู้เด็กน้อยสู้ถึงหมกป่าบ่นี่
เกี่ยวได้มันนั่นอยู่กันเขาเอามัน
แต่กินข้าวเลยกินข้าวน้ำ
เกี่ยวอยู่แต่ว่ามันมันทันได้อันนี้บ่ทันกัน
มันเผ็ด
มันเป็นรถอุ้มมันเป็นรถเท่
ก็รถอุ้ม
อุ้มนี่แหล้วบักไง
มันมันใส่กระสอบบ่
บ่
บ่กี่เฟี้ยงกันนี่มันตัดหอด
แต่ว่าฝนตกเขาเปียก
กลางตั้ง
อืมรถ
เด้ซุ่มล้อเล็กอะ
ดูว่าตัว
รถเขาอันนั้นรถเขามันแห้งมันเลยทางแห้ง เขาสิบ่ร้อนแก่ๆคนบ่
แต่ว่าฝนตกเขาเปียก
สิบล้อเนาะอยู่ไกลๆมันคนตกตกใจกัน
เอ้าเขาเขาเกี่ยวอยู่รอสนามกอล์ฟเขาเขาคือจังเอากระสอบใส่กรอบ
อู้น่ะขั้นหนึ่ง
อันนี้มันรถกระสอบ
มันมีแบบถุง
รุ่นเก่าเฮ้ย
บอกแก
กระสอบใส่
แม่
บ้านเฮามีบ่บ้านเฮาก็มีเด้เนาะ
กระสอบใส่ทิ่มลงทิ่มลงทิ่มลงแหม สอบใส่อะ
นั่นละ
เออนั่นล่ะมันมีคนจับถุง
อืม
ใส่สอบ
อืมเก่งเหรอวะ
เลยเรียบร้อย
อืมอืม ยิ่งเผ็ดยิ่งกิน
โอ้กินตำบักหุ่งไปกินดู
ลุงถึงเขาวะล่ะ
พูดไปอีเมเจาะเจียวพูดตะบังหูไปหาน้องอีปุ่นมั้ง อยู่บ่ถึงเลย
เผ็ดบ่เผ็ดก็กินเลยมันบ่เผ็ด
เป็นได้อันแต่อันอันถ้วยตำบักหุ่งสะใจปะ โทรศัพท์
อืม
พอแซ่บก็สิเบิดง่ายนี่ล่ะ
เฮ็ดโจโก้วันสิบ่
คือบ่ตกเข้าไปทางสวนนั่นนะ
เจ้าไปทายมาแต่ทางคนเราแหงกินข้ามไงวะ
ไป แบบนี้
กินอยู่ทงซื่อๆดอก
แม่นบ่ของโตคือสิมีคนโทรหา นะ
ปากกาเทศ
กินของตาหด
นัดคิดนัดกับทางไหนก็มีคนโทรหา
เดี๋ยวสิโชว์มา
อันมันคือบ่โทรเกียงนี่
มันโชว์มาเชียงหนูอยู่
โอ้ย เดี๋ยว มันลืมโทรศัพท์อยู่ชาร์จแบตโอ้ยจริงๆด้วย
อืม โอ้
แต่นอนแม่มันโทรมาหาของเจ้าเขาชาร์จแบตไว้
ฮะ
เปิดไว้ไว้โทรไปพุ่นละ
เต็มบ่เนี่ย เต็มไหมเนี่ย
ค่ายคลิปเรือ
โทรศัพท์กวนชาร์จแบตอยู่บ้าน
อืม
ลืมมันละ
โอ้โทรศัพท์ไปกระซื้อเอาทำไม จอยมันมากินผมมันเล่นอหย่างอยู่ผมมาแม่มาแม่
อ้ายได้หลายขั้นมาเด้อ
จะไปอมแล้วหันเด้อมา
ฮัลโหล
ของเขา
เนี่ย
บัตรการซื้อเป็นน้ำเป๊ปซี่มาให้กินได้เด้อ
มาล่ะกินขนมเส้นแล้วนี่มา
ให้ต้มวันน่ะ
ถามบอกให้เกิด
นี่บ่
จุดกินหนูบอกให้เกิด
ดูบ่ให้ใส่น้ำปลาต้องใส่น้ำปลาซะก่อน
นี่ นี่จะจานก็แต่เส้นนั้นยังนี่จะจาน
หน้าเฮาก็มีเด้อ
อันไหน
หวยออกโจโก้
มันไหน
ข้างไง
บ่ป๊าดมันลงมาสิ โมมันสิลงมาจักหน่อยสิไปกินอ้อยบัดนี้ หน้าตู้หัวร้านนี่ก็มีบ่แม่นบ่เฒ่า
ไอ้ที่มาลงจาก นี่
เออ รถใหญ่ไปเอามาลุยเลยบัดนี้มันอยู่หม้องเก่าหั่นบ่
เอาก็ซ่อนตักขนมเส้น ไปตัก
โอ้ยแม่นบ่ต้องมาแท้หมาตุ้ยเพิ่น
กับ
โอ้ยแสดงว่ามันบ่อยู่ดอกสันหมาซุมันลุย
หนูเอามาเลยล่ะจอม
เออ
มันอยู่ในถุง
ไม่ใช่น้ำยา
ถ้าตุอ่ำมันเสร็จแล้วนี้แล้วจังว่าสิได้ไปมื้อแลงบ่ล่ะคือว่าสิเกี่ยวแล้วนะ แต่ว่าข้าวเย็นก็ว่อมว่อมว่อมแล้วแหละนะ
บ่เห็น
ฮัลโหล
เอาน้ำยาที่เคยให้
ซื้อเป๊ปซี่มากินได้เด้อสองขวด คนใหญ่
ปักทับมาบ่ท่านลาบอีปู
เวลากินข้าวอยู่
เออ
รถ